สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับโปปรันบุญแก้วกับรายการ OKMD Family นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปรู้จักพืชชนิดหนึ่งที่มีค่าดั่งทอง นั่นก็คือหญ้าฝรั่นนั่นเองหญ้าฝรั่นเนี่ยถือเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่ใช้ในการแต่งกลิ่นและรสชาติของอาหารให้ชวนรับประทานมากยิ่งขึ้น แถมยังสีเนี่ยยังใช้ย้อมได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีสรรพคุณช่วยในการบรรเทาอาการวิงเวียนบำรุงหัวใจ แล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ เจ้าหญ้าที่ไม่ใช่หญ้าชนิดนี้นะครับเป็นเกสรตัวเมียของดอกโครคัสนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นเส้นสีแดงนะครับในแต่ละดอกเนี่ยจะมีเกสรตัวเมียเพียง 3 เส้นเท่านั้นนะครับเมื่อดอกโครคัสเริ่มบานนะครับจะสามารถเก็บผลผลิตได้ในช่วงเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับโดยจะต้องเก็บด้วยมือเท่านั้นเพราะว่าเจ้าดอกโครคัสและเกสรเนี่ยมีความบอบบางค่อนข้างมากนะครับหลังจากเก็บเจ้าดอกโครคัสมาแล้วนะครับจะต้องทำการคัดแยกเกสรตัวเมียออกจากดอกเนี่ยให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับแล้วก็นำมาคั่วให้แห้งโดยทันทีนะครับแล้วจะเรียกเกสรตัวเมียตัวนี้นะครับว่าหญ้าฝรั่นนั่นเองนะครับซึ่งหญ้าฝรั่นเนี่ยมีคุณสมบัติทนต่อความร้อนได้ดีนะครับแต่จะเสื่อมสภาพเมื่อเจอกับแสงและอากาศนะครับดังนั้นนะครับจึงไม่นิยมบดหญ้าฝรั่นให้เป็นผงและจะต้องเก็บรักษาในภาชนะที่กันแสงและอากาศนะครับเพื่อคงคุณภาพของหญ้าฝรั่นก่อนใช้งาน แล้วก็กว่าจะได้หญ้าฝรั่นที่ผ่านการตากแห้งแล้วมา 1 กิโลกรัมนะครับจะต้องใช้ดอกโครคัสมากกว่า 130,000 ดอกเลยทีเดียวนะครับนั่นแปลว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการปลูกเยอะมากแล้วก็ใช้แรงงานอีกมหาศาล และยิ่งไปกว่านั้นนะครับมันยังส่งผลให้ราคาของหญ้าฝรั่นเนี่ยสูงมากนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยมีราคาขายอยู่ที่ 300 ถึง 450 บาทต่อกรัมนะครับหากคิดเป็นกิโลกรัมนะครับจะอยู่ที่ 300,000 ถึง 450,000 บาทต่อกิโลกรัมและนี่นะครับจึงเป็นสมญานามที่ว่าหญ้าที่มีค่าดั่งทองนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับยังมีการกำหนดมาตรฐานในการวัดคุณภาพของหญ้าฝรั่นไว้ด้วยนะครับโดยใช้ ISO 3632 นะครับซึ่งคุณภาพของหญ้าฝรั่นที่ถูกวัดในห้องปฏิบัติการเนี่ยจะต้องประกอบด้วยปัจจัยหลัก 3 ประการคือสีรสชาติและกลิ่นนะครับแต่น่าเสียดายนะครับยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการคัดเกรดและคุณภาพของหญ้าฝรั่นในท้องตลาดทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถเลือกหญ้าฝรั่นที่ดีที่สุดได้สำหรับวิธีการเลือกซื้อหญ้าฝรั่นเบื้องต้นนะครับจะดูจากแหล่งที่มาว่ามาจากไหนนะครับอย่างเช่นสเปนอิหร่านและอินเดียนะครับซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยจะมีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไปนะครับเช่นหญ้าฝรั่นจากประเทศสเปนเนี่ยนะครับจะมีคุณภาพดีทั้งสีและกลิ่นนะครับส่วนหญ้าฝรั่นของประเทศอินเดียเนี่ยจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับและประเทศอิหร่านเนี่ยจะเป็นประเทศที่ผลิตหญ้าฝรั่นได้มากที่สุดในโลกสำหรับกลิ่นหอมของหญ้าฝรั่นนะครับมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลิ่นเนี่ยให้คำนิยามไว้ว่าทำให้นึกถึงกลิ่นน้ำผึ้งที่มีรสชาติคล้ายฟางแห้งและหวานนะครับซึ่งเจ้าหญ้าฝรั่นเนี่ยยังช่วยเพิ่มสีสันให้อาหารทำให้อาหารมีสีเหลืองส้มสว่างด้วยนะครับ แล้วก็นิยมใช้ในอาหารของตะวันออกกลาง ซึ่งใส่ในข้าวและขนมหวานเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรือบางคนเนี่ยชอบกลิ่นมากๆก็สามารถนำไปใส่ในยาดมได้เช่นกัน มาถึงตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็พอจะได้รู้จักหญ้าฝรั่นเครื่องเทศที่มีราคาแพงที่สุดในโลกกันแล้วนะครับ ด้วยราคาที่แพงระยับเนี่ยทำให้ในปัจจุบันนะครับมีการเอาดอกคำฝอย ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงมากๆกับหญ้าฝรั่นนะครับ แต่มีราคาถูกกว่ามากนะครับนำมาผสมปนอยู่ในร้านขายเครื่องเทศและร้านขายสมุนไพรต่างๆสำหรับใครที่อยากสัมผัสเจ้าหญ้าฝรั่นแท้ๆเนี่ยสามารถแวะไปที่ร้านสุวรรณเครื่องเทศ ปากซอยเจริญกรุง 42 ใกล้กับโรงเรียนอัสสัมชัญศึกษานะครับ แล้วคุณจะได้รู้ว่าหญ้าฝรั่นของแท้น่ะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสาระดีๆจากรายการ OKMD Family กันนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD ผ่านทางช่องทางต่างๆ Facebook Fanpage OKMD www.okmd.or.th Line @OKMD และอย่าลืมติดตามรายการ OKMD Family ตอนต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้โป้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ